สวัสดีค่ะน้องยายไหมค่ะวันนี้น้องยายไหมก็อยู่ที่อำเภอนนท์นะคะ
Terminal
อำเภอนนท์นะคะ
<laughs> มาทำอะไรคะ
มาดูค่ะ
มาทำอะไรนะ เดี๋ยวมานี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อนแม่บอกอะไร
ดูค่ะ
ฮะ
มาดูค่ะ
ดูอะไรคะ
ดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แม่รองเท้าดูนี่ค่ะ
นี่ไง มีรูปอันนี้ด้วยนี่มานั่งตรงนี้นี่นี่ มีรูปนี้ด้วยนี่ กลัวไงลูกมันเป็นหุ่นเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันเป็นหุ่น
แม่ รองเท้าเอาบูทเหมือนแม่เลยหนูอยากได้
มันเป็นหุ่น
ฮะ
มันเป็นหุ่น
หุ่นตัวต้นเลย
ตัวปลอมเนี่ยจับได้เนี่ย
แม่ลองจับสิ
นี่ไงจับได้ หนูลองเข้าไปจับสิ เข้าไปจับเลย เอาจะกลัวทำไมลูก นี่นะคะ โอ้โห สวยไหมลูก อันนี้อะไรหออะไรเขาเรียกหออะไรเนี่ย
นี่เหรอ
นี่ไงเป็นเนี่ยเนี่ยนะ
มันเป็น
เนี่ยเห็นไหมสวยด้วย
ภูเขา ภูเขาใช่ไหม
ภูเขาอะไรแล้ว
ภูเขา
แล้วหนูจะไปกินอะไรวันนี้
ไป
กินอะไรบอกก่อน
ไปดู
ฮะ
นี่ก่อน
มานี่ก่อน มานี่ก่อน เดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อนไป
ไป
หนูจะไปกินอะไร
วันนี้หนูได้ไปหนู
หนูไปไหนมาวันนี้ หนูไปเที่ยวกับเพื่อนมา ไปเที่ยวที่โรงเรียนมาใช่ไหมลูก
เที่ยวกับเพื่อนมา
เที่ยวที่ไหนคะ
ส่วนที่สวนสัตว์ค่ะ
สวนสัตว์ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อนนะคะ
ตูด ไปหรือ
อะไรนี่จะไปไหน
จะไปดูตูด
<laughs> อะไรมันคืออะไร
มันเป็นของให้ถ่ายรูปค่ะตูดค่ะ ตูด
<laughs> ใช่ที่ไหนล่ะ
ตูด
แล้วหนูบอก หนูบอกก่อนหนูจะไปกินอะไร หนูจะไปกินอะไร
หนูจะไปดูค่ะ
เอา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  อะ อะไรลูก อ๋อ มันเป็นหุ่นนะคะ เป็นหุ่นที่ให้ถ่ายรูปซูโม่ <laughs> น้องยายไหมทำอะไรลูก เอาเข้าไปเกเอาเข้าเข้าไปข้างใน
จับ จับตูด
เข้าไปข้างในเลย
จับตูด
อะไรนะ
จับตูด
เอาเข้าไปข้างในมันเข้าไปได้ลูก เดินเข้าไปเลย
มันตัวปลอมไหมแม่ลองจับสิแม่ลองเข้าไปดูก่อน
นี่ไง จับได้นี่ หนูเข้าไป เข้าไปข้างในเลย มันเข้าไปได้ ทำไมอ่ะ นี่ไง นี่มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้นี่ นี่มาอยู่ตรงนี้นี่ อ้าว นี่ไงยายไหม ใจ <laughs> กลัว กลัว จะกลัวทำไม เดี๋ยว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  เอาขึ้น ขึ้น
อันไหนนี่
เอาขึ้นอันไหนก็ขึ้น
ไม่ขึ้นด้วย
<laughs> นานโอ้โห อันนี้มันขึ้นอะไรคะเนี่ย
บ๊ายบายค่ะแม่อยู่ตรงนู้น
นี่ไงแม่อยู่ตรงนี้นี่
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สงสัยแม่จะไม่ได้กินข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าน้องยายไหม มาเจอของเล่นแล้วค่ะ แม่อดกินข้าวเลยหิวข้าวมาก หนูมาเล่นอะไรคะ น้องยายไหมเล่นอะไรอะ
เล่นอันนี้ค่ะ
ม้าหมุน
เล่นม้าหมุนค่ะ เปลี่ยนอันได้ด้วย
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนได้ลูกเปลี่ยนได้ ขึ้นเลย ขึ้นเลยอะเหยียบเหยียบแม่จับมือเหยียบ
ไม่เอา
ก้าวขาลูกก้าวขา อะไรลูก หนูจะขึ้นอันไหน
ชอบชอบนี้มากเลย
ฮะ
ชอบนี้มาก
อ๋อเป็นเจ้าหญิง ไหนดูสิ
และเจ้าหญิงค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าหญิงค่ะ นี่ไงแม่จะขึ้นให้ดูอ้าวแม่จะนั่งแบบไหนอะ
มันหมุนไปหมุนมา
ฮะ
มันมันขึ้นลง
อ๋อเป็นเจ้าหญิงก็เจ้าหญิงต้องนั่งสวยๆสิคะเจ้าหญิง
ได้แบบ
เจ้าหญิงแล้วก็ใส่รองเท้าเอลซ่าด้วย นั่งสวยๆค่ะ
ทำไมแม่ไม่นั่งอ่ะ
บ๊ายบายหน่อย
ไม่ได้ทำไมแม่ไม่นั่งล่ะ
แม่นั่งไม่ได้อ่ะ
บอกแล้วมันขึ้นลงขึ้นลง
เอาถามหน่อยแม่จะได้กินข้าวไหมคะ
ไม่ได้แน่นอนค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าหนูจะไปเล่นของหนูจะไปเล่นเครื่องเล่นอีกค่ะ
เล่นอะไรคะ
เพราะว่า สนุก
<laughs> เอาเต้นหน่อยเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยเต้นสวยๆไม่เอาเต้นสวยๆ เป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงต้องเต้นสวยๆค่ะ
เจ้าหญิงได้รับปริญญาด้วยค่ะนี่
ปริญญาอะไรไปบัตร
ชื่อค่ะเป็นชื่อนะคะ
โอ้ยแม่ชักจะเวียนหัวแล้วนะคะตอนนี้
อยากไปต่ออยากไปเล่นเครื่องเล่นต่อค่ะ
พอละมั้ง
ไปเครื่อง
มันหมดแล้ว
ยัง
หิวข้าวแล้วนี่แม่หิวข้าวแล้วเนี่ย
เอากะเฮ้ยนะ
กินอันนี้ไหมล่ะกินชาบูชิไหมเนี่ย กินไหม
ไปเพลงค่ะ ไปเพลง
เอาหมุนหมุนโชว์เต้นโชว์ เต้นโชว์
เอาตังมา
ทำอะไรคะเนี่ย
เล่นเล่นเครื่อง
เราจะเล่นของเล่น อ่ะเร็ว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  โยนให้ถึงโยนให้ถึง โยนให้ถึง โร นู่นไงลูกตัวตรงนู้นยังไม่โยนเลย อะไร อ่ะเร็ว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 จะหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว ได้เท่าไรได้สามสิบสี่หมดเวลาแล้วลูกมันหมดเวลาแล้วไปเล่นตัวอื่นไปแล้ว มันหมดเวลาแล้วไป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 มาทางนี้นี่ ไหนมาทางไหน ไหน ไปทางไหนจะไปไหน อ้าว เลือกไม่ถูกค่ะว่าจะไปไหน เล่นอะไรคะ
อยากตังค์
หมดแล้วหมดเวลา โอ้ยเข้าเฉย หมดหรือยังหมดเวลาแล้วมั้งลูกหมดแล้วไปไปไป นี่ไงกดปุ่มแดงไงลูกสีแดงนู่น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  สีแดงปุ่มนู้น หมดแล้วมันหมดเวลาแล้ว หมดแล้วไปไปไป ไหนไปเล่นอะไร อันนี้ละลูกอะไรเนี่ย เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย อ่ะลองหยอดสิ ลองเล่นสิเก็บเก็บมา อ่ะลองหยอด นี่ตักอันนี้ขึ้นมา ในในหนูปล่อย เดี๋ยวก่อนลูกเอา อะไรหมดแล้วเหรอ แค่เนี้ย นี่ไงเดี๋ยวเปิดอะเปิด อะไรอะ แม่งง ฮะ
ไม่เห็นออกมา
ไปหยอดใหม่สิหยอดใหม่สิแม่งงคืออะไรเดี๋ยวก่อนหยอดแล้วหยอดแล้ว
สองเหรียญหรือเปล่า
หยอดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่เอาตัก อุ้ยตักได้อันเดียวอ่ะ อุ้ย แล้วอะไรอ่ะ ไหนสิอะไรวะ
ที่อยากเอามากเลย
ไม่เอาแล้วลูกพอแล้วพอ
ว้าว จะได้ใส่หนูไหมเนี่ย
ไม่กระเด็น
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ อืมไม่ลำโพง น่ากินไหม หิวยัง
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้ว
หิวมาก
หิวยัง
หิวแล้วอะ
ไอหิวแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะทำทำแล้ว ว้าวหอมไหม น้องหนูระวังทำแก้วแตกนะลูก เดี๋ยวแก้วแตก
แค่มาตรงนี้ นี่ ด้วยน้ำอะไรอ่ะน้ำโค้ก
น้ำมะนาว
น้ำโค้กต้องน้ำอะไร น้ำ
น้ำโคก
น้ำมะนาวดอง
มะนาวดองบ้าง น้ำมะนาวเฉยๆลูกไม่ใช่มะนาวดอง
เอ้ย
หนูแก้วแตกนะลูก
เยอะมาก
หืม
พี่เอาลืมตาเลยค่ะ
ก็น้ำมะนาวไง
พี่เอาทำไมพ่อต้นทำปกติพ่อทำไมไม่ทำ ไฟเหมือนเหมือนน้องเกณฑ์น้องกายอะ
แต่ละที่ไม่เหมือนกันไง ค่ะ ถอดรองเท้าออกก่อนด้วยถอดรองเท้าด้วย
โกโก้ทำอย่างนี้นะตอนช่วงนี้ ไม่มีคนท้ายเลยไปทองไปแอบมีหมดเลย ทำไมจะมา
แล้วหนูจะกินหมดไหม
อะไรเปลี่ยน
กินหมูอ่ะ
ไก่
แล้วเวลาหัวหน้า
ใช่ไหม
ช่วยหยุดนะสุดท้ายตกกันนะจะ
ปลา
อืม
ปลาหนูคิดว่าปลา
ปลา
ไม่ใช่หมูปลา ทำไมอ่ะ
นี่ไงสาหร่ายก็มีหนูชอบกินสาหร่าย
มีสปาเกตตี้ไหม
สปาเกตตี้ไม่มี ก็ ก็แม่ถามหนูแล้วว่าหนูจะกินอะไร
เป็นปลา ดำ แม่หนูกินข้าวเสร็จแล้วแม่ต้องการหนูไป อะไรอ่ะ ค่ะอะไร
น้ำซุปร้อนปิดไว้ก่อน
อะไรอ่ะ
น้ำซุปไง
ข้าวเหรอ
หืม
ทำไมของหนูไม่เห็นมีเลยอ่ะ
หนูกินกับแม่นี่หนูกินไม่หมดหรอกลูก
ข้าว
ค่ะ
ไหนช้อนล่ะ
นี่เดี๋ยวได้แล้ว
ไหนช้อน
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว
ไหนช้อน
นี่เดี๋ยวช้อนได้เดี๋ยวเสร็จแล้ว
น้ำของแป๊บไหม
นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ามาแล้ว
ของใครอ่ะ
นี่ไงเสร็จแล้ว
ของใคร
นี่
ของใคร
ของแม่
ของหนูยังไม่เสร็จนะคะ
ของหนูยังไม่ได้ แล้วของหนูจะกินอะไร
กินข้าวกับแม่ก่อนแล้วก็กิน
กินอะไรนะ
กินข้าวก่อนแล้วก็กินสเต็ก สเต็กบ้านย่า สเต็กบ้านย่าแต่หนูว่าอยากกิน อันอันที่อะไรอันอันนั้นอ่ะอันที่หนูกินเมื่อวานอันที่หนูรีวิว
อะไรนะ
ที่มีพี่เฟิร์สพี่เฟรมอ่ะอันที่พี่ได้อะไร
ชีสไง
ของใครอ่ะ
อืม ค่ะ
ของใคร
ของแม่ ของหนูสั่งอะไร
อันอันนั้นไง
อันนี้เดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อน
อันอันกรอบๆไง
เออ เอานี่
ของใคร
ของแม่
ของแม่อีกแล้วเหรอ
หนูกินได้ไหมล่ะ ร้อนนะ เป่าก่อนไหนได้อะไรนะ
นี่ค่ะได้เป็นของยืดอะไร
เป็นอะไร
ชีส
ชีสปลา
ชีสฟ้าค่ะ
เอาลองกินสิ อร่อยไหม
ยืดเลยนะ
เอายืดได้
ร้อน
ร้อนไหน
แม่เป่ากันค่ะ เพราะว่าแม่ตาใส
เพราะว่าอะไร
แม่ตาสั้นเพราะแม่ตา
อากาศ
แม่ตาใส
อากาศที่หายร้อนยัง
ร้อน
ร้อน
ร้อนอยู่เลย หนูลองแต่ดูกัน ร้อน
หายร้อนแล้ว กัดเลยนูมีชีสไหม
ร้อน
เอ้ยร้อน
ร้อนคนไปเลย อ้าว ร้อนขึ้นตาเลย
อากาศ อะไรมันยังไม่หายร้อนอีกเหรอลูก
ข้างในข้างในร้อน
นี่ไงมันมีชีสไง
ข้างในร้อน
ข้างในร้อน
ข้างในมันเป็นชีสเหรอ ข้างในเป็นชีสร้อนเลย ร้อนมาก
อ่ะหายร้อนละ กัดเลย หายยัง
ยัง มันเป็นน้ำมันไม่ใช่เป็นชีส
เป็นชีสข้างใน
แล้วทำไมมันยังเยอะๆอยู่ของวะ
อ้าว หายแล้ว กัด นั่นนั่นนั่น อันนี้เป็นอะไรลูก
ใช่คะ
ว้าว เป็นหน้ากากอะไรเนี่ย
แต่ว่ามันติดอยู่แล้วมันใส่ไม่ได้ค่ะ
เรามาดูใกล้ๆ ดูมาใกล้ ยายไหมมาดูนี่ลูก มาทางนี้
มีของเล่นเลยเอา
เขายังไม่ขายลูก
อันนี้
หืม
ของที่แบบ
เออ ไปไปไป
อยากได้อะ
เขาไม่ขาย ไปไป เห็นไหมเขาปิด เขาปิดประตูไว้เห็นไหมเนี่ย ไปไปไป
ล็อกไว้
เออไป
เป็นต้นเชือ
ไปไป
อันนี้มันมันมันเป็นของปลอมเหรอ
ของปลอมค่ะ หนูกลัวไหมอะ
ไม่กลัวค่ะ
ในหอมแก้มนี่ <laughs>
ผมแก้มอะไรอันที่หนูชอบชอบที่มัน
ยังไงมีหนวดด้วย
อันที่มันยิ้มสวย
ฮะ
อันอันที่มันเป็นตุ๊กตา เพราะว่ามันมีหนวดด้วยเป็นตุ๊กตา
เหรออ่ะเดี๋ยวเราปิดแม่ว่าเราปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่ามามาปิดคลิปเลยหนูไปยืนตรงนู้น
คิดปิดที่ตรงนี้
ตรงนี้ อ่า อ่ะปิดเลยปิดคลิปเลย อ่ะปิดเลยเร็วๆเราจะกลับบ้านละ น้องเอไม่เอาลูก เอาพูดเราปิดคลิปเลยเราจะได้กลับบ้านแล้ว
อย่าลืมกดติดตามน้องเจนใหม่ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ที่ช่องอะไรบอกด้วยที่ช่องอะไร
ช่องน้องเยใหม่ที่สนุกค่ะ
ไปยังไปยังไปยัง
ยังอ่ะ
ยังแต่ว่าไม่ไปเลยนี่ เราจะไปไหนนั่น
หูจะตาย
หืม
หูจะตาย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่แอนกับน้องเยไหมขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย